เก้าแสงแห่งอัญมณี เรื่องฤทธีสะเทือนพระสุธา
เฮ้ย นั่นไงภูเขาไฟ
โอ้ ท่านอสูร ผลงานของท่านช่างวิจิตรยิ่งนักพระเจ้าค่ะ ท่านอสูรทรงปรีชายิ่งนัก
แน่นอนมันเป็นผลงานศิลปะของข้า
เดี๋ยว เจ้าน่ะใช่แยระงับเนตรตัวจริงหรือเปล่า
จริงสิจ๊ะ
ถ้ามีคนมาตบหน้าเจ้าแล้วบอกว่าเจ้าหน้าตาอัปลักษณ์มากเจ้าจะตอบไปว่าไง
ขอโทษจ้ะ เราผิดเอง
โง่ๆแบบเนี้ยแยระงับเนตรตัวจริงไม่ผิดตัว มา มาเข้ากลุ่ม
ครั้งนี้ ข้าจะบรรจงสร้างให้มันยิ่งใหญ่กว่าเดิม พร้อมกันเลยแล้วกัน
ปล่อยข้านะปล่อยข้าเฮ้ย ยายมุกดายังจะนิ่งอยู่ได้อยากกลายเป็นผู้ชายอีกคนนึงไงเล่า
อุปลกา อุปลกา
ก็ไม่เป็นไรหรอกข้ากลายร่างเป็นบุษราคำบ่อยจนชินแล้วล่ะ
ยายบ้า สติเนี่ยหายไปพร้อมกับสีผมหรือยังไง ปล่อยข้า อยากสีแดงไอ้อยากน่าเกลียด
ไม่ได้ จงเผยบาปลักของพวกเจ้าออกมา
ร้อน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 โอ้ยผิวข้า ร้อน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 
อย่าเยอะ
เอ้า จะเสร็จแล้วเหรอ ก็ ข้าเห็นยายระงับเนตรมันร้องกรีดซะขนาดนั้นก็คิดว่ามันจะร้อน แต่สบายกว่าที่ข้าคิดนะเนี่ย นี่ ข้าออกไปได้ยัง
เป็นไปได้ไง ลาวากลายเป็นสีฟ้า ไม่จริงเป็นไปไม่ได้
พวกมันไร้ซึ่งกรรมแห่งรัก เอ้ย งานศิลปะของข้า เจ้าทำให้มันด่างพร้อย หมดกันพวกมลทินออกไปซะ
โอ้ย จะมาค้นกรรมข้าหรือ ช่างดูถูกข้านะ ข้าต่างหากผู้อย่างรู้กรรมที่แท้จริง
ใช่ ส่วนข้าเนี่ย ชดใช้กรรมไปหมดแล้วเว้ยไม่มีหรอกจะไปหักอกคนอื่น มีแต่คนอื่นจะมาหักอกข้า พูดแล้วอารมณ์เสีย
ออกไป ข้าบอกให้ออกไป
ไปเลย
เดี๋ยวก่อน แล้วพวกชาวบ้านล่ะ
หนีไป
ขอบคุณขอบคุณเจ้าขอบคุณ ออกไป ออกไปออกไป ออกไปออกไปเว้ย
มันไม่รอดแล้วพวกเรา โอ๊ยพวกเราขอโทษนะลูก ข้าขอโทษโอ้ อุบาอุบาลาโอ้ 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 อุบาอุบาลา โอ้ อุบาอุบาลา
นะครับเนตร ตุ๊กตุน มุกดาพวกเจ้าอยู่ที่นี่หรือเปล่า
แขกมา พวกเรายินดีต้อนรับไปเชิญไปข้างในก่อนเร็ว
เดี๋ยว ข้ามาตามหาเพื่อนข้าเห็นเพื่อนข้าบ้างหรือเปล่า
เห็นอยู่ข้างในไปเร็วไปเร็วอยู่ด้านในมานั่งพักก่อนนะ มา ไปนั่งก่อนเร็ว เร็วเร็ว กินเลยจ้า กินเข้าไปเยอะเลยนะ
โอ้ยพอแล้วจ้ะ แค่นี้ก็จุกมากพอแล้ว แล้วที่ท่านบอกว่าเห็นเพื่อนของข้า ข้าไม่เห็นจะมีใครสักคน งั้นข้าขอตัวก่อนนะ
จะไปไหน
อะไรกันเนี่ย ไป วาลินออกมาช่วยกันหน่อยสิ
โธ่นายท่านตัวเองก็มีพลังแล้วไม่ใช่หรือไงไม่ต้องพึ่งข้าไปซะหมดก็ได้นะขอพักบ้างเถอะ
งั้นก็ช่วยไม่ได้ อย่ายุ่งเว้ย มาจากไหนวะเนี่ย
แก้วยา ถ้าเจ้าทำร้ายคนของอสูรเจ้าจะตาย
อะไรกัน
เจ้าก็เห็นระเบิดที่พุ่งเข้ามาแล้วนี่ ตอนนี้อสูรมันกำลังโกรธมากนะ แล้ว เจ้าพี่ศรีวิชัยล่ะไม่ได้อยู่กับเจ้าเหรอ
ไม่ คงจะตกไปอยู่ที่อื่น
งั้นเหรอ
แล้วระงับเนตรล่ะ ไหนว่าลินบอกว่าระงับเนตรตกมากับพวกเจ้า ตุ๊กตน ระงับเนตรล่ะ
คือนาง
นางตายแล้ว
ว่าไงนะ
ระงับเนตร นางได้ตายไปแล้ว
ไม่จริง มันไม่จริงใช่ไหมมุกดา ตุ๊กตุน มันไม่จริงใช่ไหม ไม่ ระงับเนตร ข้าจะไปหานาง
ขันแก้วอย่ามันอันตรายขันแก้ว ขันแก้วอย่ามันอันตราย
ไป
ขันแก้ว ตั้งสติหน่อยสิ เจ้าขึ้นไปก็ใช่ว่าจะเปลี่ยนอะไรได้ มีแต่จะพากันไปตายทีละคน ยอมรับความจริงซะ ระงับเนตร ตายแล้ว
ไม่
ขันแก้วเชื่อเราอย่าไป
ปล่อยข้าปล่อย ข้าบอกให้ปล่อย
สงบแล้วค่อยมาคุยกัน
ไม่ ข้าบอกให้ปล่อย ข้าจะไปช่วยนาย ปล่อยข้า ข้าบอกให้ปล่อย ปล่อยข้าสิ ข้าบอกให้ปล่อย ได้ยินไหมมุกดา แก้ว มุกดาปล่อยข้า
ข้าต้องขอบใจท่านมาก ที่อุตส่าห์ปกป้องพวกเราข้านั้นมีตาหามีแววไม่ดูไม่ออกว่าท่านคือผู้ศักดิ์สิทธิ์เอาเป็นว่าพวกท่านพักผ่อนตามสบายเถอะนะ
จ้ะ
ขันแก้วจะต้องเข้มแข็งเข้าไว้นะ
นี่ ข้าถามจริงๆเถอะทำไมถึงไม่บอกพ่อเทพบุตรแบบนั้นทำไมถึงไม่บอกไปตรงๆ
เราทำให้ขันแก้วเจ็บช้ำใจ มันไม่น่าให้อภัยเลยนะตุ๊กตุ่น อีกอย่าง เราไม่สามารถกลับไปเป็นผู้หญิงได้อีกต่อไปแล้ว ขันแก้วไม่มีทางรับเราได้หรอกตุ๊กตุ่น ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมตอนนี้ ขาดกันตั้งแต่ตอนนี้ยังดีกว่า
เออดี ตัดเองร้องเอง นี่ ไม่ต้องร้องไห้หรอก รำคาญ
นี่ น่าชื่นเชียวนะ นี่
โอ๊ยแวบไปทำไมเนี่ยอยู่ใกล้แค่นี้เองตกใจหมดเลย
เฮ้ยยายตุ๊กแก ที่ตอนนั้นบอกว่ารักพระเทพบุตรนักหนา ตอนนี้เป็นไงเจอคนใหม่ลืมคนเก่าเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชื่ออะไรเราอ่ะ ชื่ออะไร
เนตรมานพจ้ะ
เนตรมานพโอ้ยชื่อเขาไม่ได้ไม่เพราะเลยอะไรก็ไม่รู้
ตัวเองเพราะไป
นี่พวกเจ้าข้าขอตัวไปตามเจ้าพี่ศรีวิชัยก่อนนะ
เฮ้ งัดข้อข้าไหมล่ะ ฮะ
ไม่อ่ะ
มาสิ
มาสิ
เฮ้ย
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลย
ไอ้นี่มันหูข้านะเฮ้ยโอ๊ยเฮ้ย
ขอบใจ ลูกกำลังทำอะไรเนี่ยท่าทางแปลกๆ
คงไม่มีอันใดดอกกำลังเพคะ
เสด็จพ่อเพคะ
พวกลูกขอตัวก่อนนะเพคะ
คือ พวกลูกปวดท้องปวดท้อง โอ๊ยปวดท้องมากมากเลยเพคะ
ใช่เพคะ
โอ๊ยปวดท้องเพคะเสด็จพ่อใช่ไหมน้องรัศมีจันทร์
ใช่จ้ะพี่สุวรรณ
โอ๊ยปวดท้องเพคะ โอ๊ย โอ๊ยปวดไม่ไหวแล้วเพคะเสด็จพ่อ
เดี๋ยว อย่าเพิ่งไป
เพคะองค์เหนือหัว
บอกมาเดี๋ยวนี้ ลูกสาวของเรากำลังมีความลับอะไร
ฟื้นแล้ว
ไม่ต้องตกใจนะจ๊ะพวกเราช่วยท่านเอาไว้
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่คือเมืองกาหลง
ขอโทษจ้ะ
เราชอบพูดพร้อมกันโดยไม่ได้ตั้งใจ
เจ้า
ชื่ออะไรหรอ อุ๊ย อย่าพูดตามสิเราถามก่อนนะ เรา
เราชื่อศรีวิชัยนะเป็นพระโอรสของเมืองไพบูลย์
เห็นไหมพี่สุวรรณน้องบอกแล้วว่าเขาคือพระโอรส
พี่ก็ไม่ได้เถียงสักคำซะหน่อย เราชื่อสวดจินดานะ
ส่วนเรา รัศมีจันทร์นะจ๊ะ
จ้ะ เราว่า เราขอตัวก่อนดีกว่า อยู่ที่นี่อาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะ
อ้าวจะไปแล้วเหรอ เสด็จพ่อ
จับมัน
เดี๋ยวก่อนฟังเราก่อน
ลากมันออกไป
เดี๋ยว บอกให้ปล่อยไง
เสด็จพ่อไหมคะ เสด็จพ่อได้โปรดอย่าทำอะไรเขาเลย
พระองค์เป็นถึงพระโอรสแห่งเมืองไพบูลย์เลยนะเพคะ
เป็นใครพ่อก็ไม่สน มันยามศักดิ์ศรีพ่อ ยามศักดิ์ศรีเมืองกาหลง กล้าดียังไง มานอนในตำหนักลูกสาวของเราทั้งสอง
หม่อมฉันขอประทานอภัยหม่อมฉันไม่ได้ตั้งใจพระเจ้าค่ะ
นี่ขนาดไม่ได้ตั้งใจ ยังนอนในตำหนักตั้งหนึ่งคืน ถ้าตั้งใจจะขนาดไหนเนี่ย ตายซะ เฮ้ย เฮ้ย
ปีศาจโครงกระดูก
เดชอสูรขันแก้วนพเก้า เรื่องราวลิขิตจากสวรรค์
ระวังนะเพคะ
เป็นไรไหมพระเจ้าค่ะ
ปล่อยลูกสาวเราเดี๋ยวนี้
หลบไป
ปลอดภัยแล้ว
เรื่องเป็นแบบนี้นี่เอง ขออภัยที่เข้าใจท่านผิดไป ลุกขึ้นเถอะ แล้วก็ขอบคุณ ที่ช่วยชีวิตลูกสาวของเราเอาไว้
ยินดีอย่างยิ่งพระเจ้าค่ะ
แต่ถึงยังไงเหตุที่เกิดขึ้นก็ไม่อาจมองข้ามได้ แม้เป็นอุบัติเหตุแต่มันก็ทำให้ชื่อเสียงของลูกสาวของเราถูกครหา
เจ้าในฐานะพระโอรสย่อมต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องตามขนบธรรมเนียม
ทรงหมายความว่า
เพื่อให้พ้นคำนินทาทั้งปวง เจ้าต้องรับผิดชอบ โดยการอภิเษกสมรสกับพระธิดาทั้งสองของเรา
แต่ว่า
ไม่มีแต่หากเจ้าเป็นพระโอรสจริงต้องมีความรับผิดชอบไม่ใช่เหรอ ได้ยินแล้วรีบไปจัดงานอภิเษกสมรสให้ข้าพรุ่งนี้ได้เลย
เพคะ
พี่ควรทำยังไงดีนพเก้า
เจ้าพี่ประทับอยู่ที่ไหน นี่มันเมืองอะไรกัน เจ้าพี่ เจ้าพี่เพคะ
มุกดา
จะเสด็จไปไหนเพคะ
เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ มุกดา
เจ้าพี่ แผลเป็นยังไงบ้างเพคะ
ดีขึ้นแล้วล่ะ ได้หมอหลวงของที่นี่รักษาให้
ถ้าอย่างนั้นเรารีบไปกันเถอะเพคะ ทุกคนกำลังรอเจ้าพี่อยู่ ไปเพคะ
เดี๋ยวก่อน คือ พี่ยังไปไม่ได้นะ
หมายความว่ายังไงเพคะ
นั่นอยู่นั่นไง พระโอรสมาทำอะไรตรงนี้เหรอเพคะ แล้วนั่นใครเหรอเพคะ อ๋อ เพื่อนร่วมทางที่ตามหาอัญมณีด้วยกันที่เจ้าพี่เล่าให้ฟังใช่ไหมเพคะ ยินดีให้รู้จักนะจ๊ะ
เจ้าพี่ พวกนางเป็นใคร แล้วทำไมเจ้าพี่ถึงได้เล่าเรื่องของเราให้พวกนางฟัง
คือ
พวกเรากำลังจะแต่งงานกัน
อะไรนะ
เนี่ย ใจเย็นก่อนนะส่วนจินดาและสมีจันทร์ พี่ขอคุยกับมุกดาก่อนนะ
เราไม่คู่ควรกับความรักของเจ้าเลยจริงๆนะขันแก้ว ลาก่อนนะ
ส่งสายตาละห้อยขนาดเนี้ยจะตัดใจเมื่อไหร่เนาะ
วันพรุ่งนี้ก็จะไม่มีพิธีอภิเษกสมรสแน่นอนเพคะ
เจ้าทำได้เหรอ
ไม่ลูกพ่อไม่จริง
รักกเพศฝันอยากมีแม่ที่อ่อนหวานใจดีแบบนี้มานานมากแล้ว
งั้นอยู่ด้วยกันไปนานๆนะ
สิ่งนั้นไม่ใช่ของของเจ้า
แต่ข้าก็ช่วยทุกคนจากท้าวเมรุมา
ถ้าเจ้าไม่ทำอัญมณีโกเมนหลุดมือไปให้โยคีดำนั่น
เจ้าว่าไปเจ้ามาจากไหนเนี่ยมณีแดง
ได้ถ้ารู้แล้วจะคืนมรกตมาให้พวกเราใช่ไหม
แดงมรกตนิลการบุษราคำมุกดาโกเมนไพฑูรย์เพทายเพชรมณีแดงมรกตนิลการบุษราคำมุกดาโกเมนไพฑูรย์เพทาย
อสูรวารินเฝ้าขันลึกลับและอยู่ใต้พื้นดิน วารินยักษ์ใหญ่ใจไม่เอ็นไว้ใครริษยา ยังรู้ทุกเรื่องราวว่าชีวิตคือมายาคันปากอยากเล่าโอ้ยไม่เอาเดี๋ยวโดนฟ้าผ่า
แสงแห่งอัญมณี